อยู่ที่พัทยาชลบุรีเนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์เป็นอ้างว่าเป็นตำรวจชุดปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับ มานะมาจับ แล้วก็มาทำทีมายึดของที่ร้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากเป็นเรื่องหรือเป็นคดีขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเสียเงินหลักหมื่น และนะขอเก็บรายเดือนอีกต่างหากด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นบอกว่ามีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อยอมจ่ายไปหลายร้านภายหลังตรวจสอบพบว่า หน่วยงานดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่ก็เลยไปร้องทุกข์กับทางสภ.เมืองพัทยา นี่นะครับอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขามาเปิดให้ดูบอกว่าเนี่ย พวกเนี้ยเดโดโดอ้างว่าเป็นตำรวจทรัพย์สินทางปัญญาเข้ามาเนี่ยจะมาจับนะฮะ แล้วก็มาขอเงินนะครับจากการสอบถามนายมงคลเที่ยงแขมซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยได้มีชายกลุ่มหนึ่งคล้าย ว่าจะเป็นตำรวจนะครับแต่ว่ามาในชุดนอกนอกเครื่องแบบ อ้างว่าสังกัดเนี่ย ศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือสปลป.โดยเข้ามาตรวจสอบสินค้าภายในร้าน แล้วก็บอกว่าเนี่ย ไอ้สินค้าเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มาตรฐานอย.ไม่มี
ไม่มีอย.
นะ เป็นสินค้าส่วนใหญ่ก็เป็นของกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นสินค้าของ
คั่วขายเองอ่ะพี่ เนี่ยประมาณเนี้ยคั่วขายเอง
ขายให้กับคนเมียนมานะครับ
พวกเนี้ย
คนทีนี้เนี่ยนะครับ
พวกปลาเนี่ย ใส่หอมกระเทียมพี่
เขาบอกว่าเนี่ย
ครับ
พอมาพูดแบบนี้ก็ตกใจสิฮะ
อ๋อที่เขาที่เขาที่เขาบอกจะจับอะเหรอ
กลัวว่าจะโดนจับนะครับ มีการอ้างอีกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดโดนจับนะไปโรงพักนะ ส่งขึ้นศาลเนี่ยเสียค่าปรับเนี่ยสองสามแสนเลยนะเออแต่ถ้าเกิดเคลียร์ตรงนี้เนี่ยจบได้สองหมื่น สองหมื่นเนี่ยจบได้เลยนะครับ ก็เลยกลัวครับกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนจับขึ้นศาลไปเสียสามแสน นะถ้ายอมจบตรงนี้เนี่ยจ่ายไม่ถึงนะครับแถมยังมีการขอเก็บส่วยรายเดือนอีกเดือนละพันสองพัน อ่ะเดี๋ยวลองฟังคุณมงคลหน่อยฮะ
เขาบอกอันนี้ขายไม่ได้คนไทยขายไม่ได้นะ ประมาณนี้
ครับ มาจากหน่วยไหนเขาบอกป่ะ
เนี่ยสปลปเนี่ยเหรอพี่ผมก็งง
เหรอแล้วเราเรารู้ไหมว่าเขามาจากคืออะไรหน่วยอะไร
ไม่รู้เลยตอนแรกไม่รู้เลยเพราะว่าแฟนตกใจ
ครับ แล้วแล้วทำไมถึงยอมตัดสินใจเสียตังค์ไปครับ
ผม คือ ผ่าน คุยผ่านโทรศัพท์ไอ้ทางนู้นว่าขู่ว่าจะจับอ่าเปรียบเทียบปรับนะอ่าสองสามแสนซึ่งผมไม่อยากมีปัญหา ในในในตรงนั้น ตัดปัญหาอ่าโอเคให้จบตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาสืบอ่าข้อมูลอีกทางหลัง ภายหลังว่ามันเป็น มีตำรวจจริงแต่ แค่คนเดียวนอกนั้นอันนี้เอาอันนี้ความความคิดของผมนะครับ
ครับ
ว่ามันเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมแต่สืบมาแล้วหน่วยกลางสวคบเขาเช็คมาแล้วมีแค่ตำรวจแค่คนเดียวนอกนั้นเป็นอ่าเขาเรียกเบ๊ คอยตาม
แล้วแล้วแล้ว
อืม คุณมงคลบอกว่าเนี่ยภายหลังเนี่ยตรวจสอบเช็คดูแล้วเนี่ย ในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีตำรวจจริงอยู่หนึ่ง ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นลูกเบ๊
อืม
<laughs> เป็นเบ๊ตำรวจ
อืม
มาอ้างบอกว่าเป็นตำรวจสปลปซึ่งเขาบอกว่าหน่วยงานนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะครับ อีกคนหนึ่งชื่อว่านางสาวอาริสา เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยชุดเดียวกันเลยเนี่ยนะมาเนี่ยแสดงตัวนะ จะมาจับบอกว่าเนี่ยคุณขายของสินค้าพม่าไม่มีฉลากภาษาไทยจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างหนักเออเธอก็กลัวสิแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาไป เรียกว่าไปสู้คดีไปขึ้นศาลอะไรต่างๆนะครับ ทางชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวช่วย ก็จ่ายมา สองหมื่น แล้วเดี๋ยวจบเลย นะต่อรองก็ไม่ยอมอีกนะครับสุดท้ายก็ต้องหาเงินมาจ่าย มารู้ทีหลังว่าคดีเธอเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาอะไรมาก คือหมายความว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบจะโดนปรับ หลายแสนอย่างที่มีการข่มขู่นะครับทำให้เธอรู้สึกว่าเธอโดนหลอก นะฮะก็เลยเอากล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วก็หลักฐานการโอนเงินมานะครับมาตรวจสอบ เห็นบอกว่าเนี่ยไอ้บัญชีปลายทางที่โอนเงินไปเนี่ยปรากฏเจ้าของบัญชีก็ตายไปแล้วด้วย
อืม
ไม่รู้เอาบัญชีใครมาเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายฉกรรจ์กลุ่มนี้นะครับ อยากจะให้ตรวจสอบแล้วก็จับให้ได้นะครับ
ค่ะ